Buy ครับ เป็น up ครับ เพราะว่า time frame day ปิดเป็นแท่งสีเขียวครับ เป็นช่วงขาขึ้นของราคาทองคำครับ ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ตั้งแต่ สิบสอง ครับยังจะมีข่าวอีกเยอะเลยครับตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์มีผลต่อราคาทองคำครับ ต่อมาเรามาดู time frame สี่ชั่วโมงครับ time frame ชั่วโมงแท่งสี่ชั่วโมงสุดท้ายเป็นแท่งสีแดงครับ แต่ว่า time frame day เป็นแท่งสีเขียวครับแสดงว่าราคาทองยังยังมีแรงซื้อเข้ามาครับยังเป็นขาขึ้นครับ การวางแผนการเทรดทองก็ต้องกำหนดจุดเข้าออเดอร์ที่ชัดเจน มี ที พี หนึ่ง ที พี สอง แล้วก็มี เอส แอล ที พี หนึ่ง ห้าร้อยจุด ที พี สอง ห้าร้อยจุด แล้วก็ เอส แอล พันจุด ในการเทรดทอง ผมมองว่ายังตอนนี้ราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ ยังขึ้นยังไม่จบรอบครับ และกลางสัปดาห์อาจจะมีการสวิงของราคาทองคำครับ ในการเทรดทองเมื่อมีการสวิงราคา มีทั้งทั้งแรงซื้อแรงขาย แล้วก็ต้องใช้เทคนิค เอ็ม ห้า ครับ ดูเพื่อดูสัญญาณของราคา แล้วก็ทำกำไรระยะสั้น เทรดสั้นครับ ทำกำไร สามร้อย จุดถึง ห้าร้อย จุดครับ อันนี้เราอยู่ time frame สี่ชั่วโมงครับ ทองคำยังมีแรงซื้อเข้ามา ภาพยังยังมองว่าราคาทองยังขึ้นไปอีกครับ มาดู time frame หนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมง แท่งหนึ่งชั่วโมงเป็นสีเขียว ยังมองว่าราคาทองยังมีแรงซื้อเข้ามาอีกครับในสัปดาห์หน้า แต่กลางสัปดาห์นี้มี มีข่าวแต่วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ นักลงทุนต้องระวังการสวิงของราคาครับ ต้องมีกำหนดการวางแผนการเทรดในการจุดเข้าซื้อ ที พี หนึ่ง ที พี สอง แล้วก็ เอส แอล พันจุดครับ เมื่อทำกำไรได้ก็ต้องเก็บกำไรครับ นี้ time frame หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ราคาทองคำอยู่ที่ สองสี่สามหนึ่งครับ สามารถที่จุดกำหนดจุดเข้าซื้อได้ครับ เอส แอล พันจุดก็จะเป็น สองสี่สองหนึ่ง แล้วก็ ที พี หนึ่ง ก็จะเป็น สองสี่สามหก แล้วก็ สองสี่สี่หนึ่ง ครับ ที พี หนึ่ง ที พี สอง ในการกำหนดจุดเข้าเดินในของวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหา ในการวางแผนเราก็ต้อง ดู time frame ใหญ่เป็นหลักแล้วก็ไล่ไปถึง time frame เล็ก ตอนนี้อยู่ time frame หนึ่งชั่วโมงครับ แท่งหนึ่งชั่วโมงมีผลต่อการสวิงของราคาครับ เพราะว่าแต่ละชั่วโมงแต่ละแท่งที่ปิดก็จะมีแท่งสีเขียวสีแดง เราสามารถที่จะทำผลกำไรได้ในระหว่างชั่วโมง สามารถเปิดออเดอร์ buy หรือ sell ก็ได้ครับ ลองมาดู time frame สามสิบนาทีสามสิบนาที ครับ time frame สามสิบนาทีก็จะมีแรงซื้อของทองคำทองคำเข้ามา เราสามารถที่จะทำกำไรได้เหมือนกันระหว่าง สามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ สามารถที่เปิด sell หรือเปิด buy ก็ได้กรณีที่มีการแรงซื้อเข้ามาหรือว่าเกิดแรงขายลงมา สามารถที่จะกำหนด ที พี ได้สามร้อยจุดห้าจุดครับ ตามที่เราวางแผนกำหนดไว้ แต่เราอย่าลืมว่าเมื่อได้กำไรเราต้องเก็บกำไรครับ ต้องมีจุดเข้าออเดอร์ที่ชัดเจนตามราคาที่เราเห็น ในการกำหนดจุดเข้าออเดอร์ แล้วก็ ที พี สามร้อย ห้าร้อย จุดถึงพันจุด แล้วก็มี เอส แอล Stop Loss ห้าร้อย จุดถึงพันจุดก็ได้ครับ ในการเทรดระยะสั้นในการ สวิงของราคาระหว่าง สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง สามารถที่จะกำไรเก็บกำไรได้ เมื่อเก็บกำไรแล้วก็ควร ที่จะหยุดเทรดก็ได้หรือว่า รอกราฟเข้าระบบ เพื่อที่จะเข้าออเดอร์ใหม่ก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่า กำไรแล้วก็ควรกำไรแล้วควรเก็บครับ ไม่ควรเข้าออเดอร์บ่อยออกมาเยอะครับ เราเอาแบบ ออกมาชัวร์ๆแล้วเก็บกำไรครับ เรียกว่ามีแรงขายเข้ามา สามารถที่เปิด sell ได้ แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาในแท่งเทียนสามสิบนาที สามารถที่เปิด buy ทำกำไรได้ครับ ตอนนี้ทองยังมองว่าเป็นขาขึ้นครับ ยังมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่อง เรามาดู time frame หนึ่งชั่วโมงครับ จะเห็นได้ว่า มีการทำราคาขึ้นอยู่ตลอดของราคาทองคำครับ แสดงว่าราคาราคาทองคำยังมีแรงซื้อ ยังมีราคา ซื้อทองคำเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับ แต่ว่ามีการซื้อระหว่างชั่วโมงระหว่างสามสิบนาทีเหมือนกัน ตรงนี้จะเกิดส่วนต่างในการทำกำไรได้เหมือนกันครับ ดู time frame สี่ชั่วโมง เห็นได้ว่ามีการทำราคาขึ้นมาเรื่อยๆครับ มองเป็นขาขึ้นครับ Buy จุดเข้าเดอร์เป็นสองสี่สามหนึ่งนะครับในการวางแผนการเทรดการเทรดทองคำครับ ที พี หนึ่งเป็นสองสี่สามหก ที พี สองเป็น สองสี่สี่หนึ่งครับในการกำหนดจุด วางแผนของเราเราต้องมีกำหนดจุดการเข้าเทรดที่ชัดเจนครับ เอส แอล Stop Loss หนึ่งพัน จุดก็ได้ครับ สองสี่ สองหนึ่งครับ เพื่อให้เรารู้ว่า เรา เข้าเทรดอย่างเป็นระบบแล้วก็มีมีแผนการเทรดครับ มาดูข่าวกันครับ ของวันจันทร์ที่สิบสองสิงหา เรามาเช็คข่าวกัน วันจันทร์ที่สิบสองสิงหาตลาดอเมริกาเปิดตั้งแต่ห้าโมง ข่าวอเมริกาในช่วงสี่ทุ่มครึ่ง เป็นข่าวรายงานเกี่ยวกับการประมูลตั๋วเงินสามเดือนทุกสามเดือนหกเดือนไม่แรงมากครับ วันอังคาร จะมีข่าว พี พี ไอ มีผลต่อราคาทองคำครับตั้งแต่ห้าร้อยจุดพันจุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดครับ ก็ต้องมาเช็คอีกทีว่า ตัวเลขออกมาอย่างไรครับตัวเลขคาดการณ์ตัวเลขจริงออกมาเป็นไง แต่ผมมองว่ามันยัง มีแรงซื้อราคาทองคำเข้ามามองเป็นขาขึ้นไปก่อนครับ ของวันอังคารมีข่าวอเมริกาเหมือนกันตั้งแต่ทุ่มครึ่ง ซี พี ไอ นี่มีผลราคาทองคำถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุด ครับต้องเช็คตัวเลขก่อนว่าตัวเลขจริงออกมาเท่าไหร่ ครับ อาจอาจเกิดการสวิงของราคา ระหว่าง ชั่วโมงก็ได้ครับของวันพุธครับ วันพฤหัสวันที่สิบห้ามีข่าวอเมริกาเหมือนกันทุ่มครึ่งแต่ไม่แรงมาก แต่สองทุ่มสิบห้ามีข่าวของเฟดเหมือนกันครับมีผลต่อราคาทองคำ ต้องมาเช็คกราฟอีกทีนึง เช็คกราฟอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็วันศุกร์ มีข่าวอเมริกาทุ่มครึ่งครับ เกี่ยวกับ ตัวเลขการซื้อขายบ้านครับก็ มีผลต่อราคาทองคำเหมือนกัน แล้วก็สามทุ่มก็มีข่าว ครับก็ ตอนนี้ time frame สี่ชั่วโมงครับก็ยังมองว่าทองเป็นทองยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ ยังมีแรงซื้อเข้ามาแต่มีการสวิงระหว่างชั่วโมง สามารถที่ทำกำไรได้ครับ จะบอกว่าเป็น buy ครับ จนกว่าจะมีสัญญาณการกลับตัวของราคาทองคำในแท่งสี่ชั่วโมงสีแดงสัก สองสาม แท่งครับไม่เห็นว่ามีการกลับตัวอย่างชัดเจนจากขาขึ้นเป็นขาลงครับแต่ตอนนี้ยัง ยังมองว่ายังมีแรงซื้อเข้ามาของราคาทองคำ ครับก็นี่คือวางแผนการเทรดทองสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ตั้งแต่วันตั้งแต่วันที่ สิบสอง มองว่าทองยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับสามารถที่จะเปิด buy ได้เปรียบเป็นหลัก ครับจนกว่าจะมีจนกว่าจะเกิดสัญญาณการกลับตัวของราคาจากขาขึ้นเป็นขาลง ในแท่งเทียนในแท่งเทียนสี่ชั่วโมง สักสองสามแท่งครับให้เห็นว่าสามารถที่จะเล่น sell ได้แล้ว อย่างเต็มรูปแบบตอนนี้ยังราคาทองคำยังขึ้นอยู่ครับ ครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ ขอบคุณมากครับ